ค่ะ FC นะคะแอดมินก็มาตามแนวทางของพี่ทัศน์นะหลังที่พี่ทัศน์ให้เข้านะคะ2332นะคะสำหรับเลขเชือกเด้อนะคะ FC เชือกนะคะหลวงปู่สวงนะคะที่ ไม่เคยนะคะเปิดเผยนะคะที่ไหนมาก่อนนะคะ ก็เอามาจากกระท่อมไม้พยุงนะคะพี่ทัศน์บอกว่า 32 ปีเข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาตามต่อนะคะกับความฝันของพี่ทัศน์นะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลค่ะ
ทัศน์เนาะ
ตามความฝันต่องวด
ครับ
ตามความฝันต่องวดพี่
กับพิทัศน์นะครับ
ครับ
ทัศน์นะคะ
ครับ
ก็กำลังเครียดๆอยู่นิด
อ่ะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ เฮ้
ไฟสว่างพอดีเลย
กำลังเครียด
ฝันว่าจังไดอ่ะ
อะไรมันถึงขนาดนั้น
เราความฝันในพิทัศน์อ่ะ
บังเอิญนะคิดดูอะ
ๆครับ ก็ต่องวดเนาะ
ครับ
ต่องวดก็คืนวันหวยออกนี่แหละ ก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกแต่พอดีเนาะ การเสี่ยงโชคยังไงก็ต้องมา
ครับ
ครับ อันนี้ขอให้ดูตัวเก่าก่อนพี่บางคนเขาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเลข อย่างนี้ทำไมต้องมีใครจะซื้อถูกแบบนี้อันนี้ก็คือผมก็ไม่ได้เขียนจริงๆ ครับดูตัวเก่าก่อน
ดูตัวเก่านิดหนึ่งนะครับซื้อในช่องที่ดูแล้วครับอ่ะ
ตัวโค้งสุดท้าย ตัวโค้งสุดท้ายก็คือตัวนี้แหละที่เขาสงสัยที่สุด
ครับ
เป็นตัวซ้อน
ค่ะ
หลวงปู่ให้ซื้อ ผ้าไตร278 บาท แต่ทำไมต้องมีตัวซ้อนด้วย จากตัวนี้มันได้23ตัวเดียว ครับแต่บางคนก็ถามมาผมก็คือว่าพอเราไม่ได้เขียนจริงๆเนาะแต่ได้พูดอยู่ว่าตัวนี้มันจะมี6มี8 มี
มี 9
ครับ
9อันนี้ก็แอดมินีก็ได้เสียงชัดเจนอยู่
ค่ะ
ครับแล้วก็บ่าวศักดิ์ก็ได้พูดชัดเจนอยู่
ครับ
อันนี้ก็เข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้เนาะก็อยู่ที่ FC
อ่ะ
ต่องวดฝันแบบนี้
ครับ
ฝันเห็นพ่อที่ ท่านเสียไปแล้ว แต่ไม่ได้เอาอายุ แล้วก็ไม่ได้เอาพ.ศ.คือท่านมาบอกผมว่า ให้ไปคัดเลือก ไม่รู้คัดเลือกอะไรหรอก ว่าต่อรือเด้ออยู่เบอร์นี้เบอร์นี้
อ๋อไปเลือก
อืม
เอาเบอร์
ครับ แล้วพอผมไปจริงๆไม่ได้ไปคัดเลือกที่ศาลาหรอก มาที่ศาลา หลวงปู่สวงมาที่กระท่อมละสังขาร แต่พอมาปุ๊บเห็นครู <laughs> เห็นคนผมพูดไม่ถูกเราเห็นครู
อืม
มีคน
เห็นคนอยู่เยอะแยะก็คือแต่ไม่รู้จักสักคนมีแต่ประเทศเขมรมีแต่ประเทศเพื่อนบ้านประเทศกัมพูชา
อืมเพื่อนบ้านอืม
อืม
เอาเต็นท์จะเปียจะเรียกทำไมวันนี้ผมพูดไม่ถูกพี่ เขาเรียกเต็นท์ทหาร มากางรอบ ไอศาลของหลวงปู่ ศาลของที่ตรงที่รถติด
อ๋อตา
ครับ
อืม
ยายตรงนั้น
ตรงนั้น ก็เลยผมมองหา ศาลหลวงปู่ศาลปู่ตาก็หาไม่เจอเจอแต่เต็นท์ที่เขากางไว้
อืม
ครับพอดีพ่อก็บอกว่า เรารื้ออยู่ตรง ให้ไปคัดเลือกทหารอยู่ตรงนั้น โอ้ยคัดเลือกสจหรือสสนี่แหละ
อืม
ท่านก็บอกว่าเอาเบอร์440 414
414
ครับ
414
ไปกาเบอร์414
4
414
ครับ
414บ่
414อันนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูพี่
ครับ
414แล้วก็พ่อบอกว่า ตอเมอร์ติดมาคือให้ไปดูอีก
อืม
ก็เลขที่ตรงนั้นก็มี
ครับ
ผมก็เลยเอามาด้วย ครับแต่อันนี้คือเอาเลขที่
อืม
ค่ะ
แต่พ่อบอกว่าให้ไปกาสสหรือสจนี่แหละ414กับเบอร์46
อืม
ผมก็เลยเอามาเป็นตัวเลขให้
46
FC ได้ดูได้ชมเนาะถูกผิด
เป็นแนวทาง
ค่ะ
ก็เป็นแนวทาง
คือฝันเนาะ
ค่ะ
ครับคือความฝันมันก็ไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ
ความฝันเพื่อเป็น
แต่อยู่ที่เราจะจับเอาส่วนไหนส่วนไหนมา ครับ
แต่ก็ถือว่าสวยนะนี่
ตรงศาลตรงนั้นเดี๋ยวพี่ทัศน์พูดก่อนเนาะเดี๋ยว FC ว่ารถติดรถติดอะไรพี่ทัศน์
อันนี้ก็โชว์ ครับ
พูดให้จบ
อ๋อ
รถจอด
เนาะ
คือ
รถติด
เขายก สรีระของหลวงปู่
อ๋อรถติด
แล้วก็ไปติดตรงนั้นก็จะมีรถตาน้อยจอดอยู่ตรงนั้นข้างทาง
อืม
ครับ
ครับก็เลยสร้างเป็น ตำนานของท่านตรงรถติดทางแต่ก่อนมันจะไปแบบนี้ มันจะมีต้นอยู่สองต้น ต้นไม้พยูง ต้นอาลางต้นเข่งแล้วก็ต้นจุบก ครับ
ที่ว่าหลวงปู่ไม่สบายแล้วก็พาไปโรงพยาบาลแล้วก็เกิดติดลมตรงนั้นเนาะ
ครับคือท่านละแล้วเลยยกขึ้นรถ
อืม
ครับแต่ในเงื่อนงำยังไงเราไม่ต้องพูดดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะมันมาขนาดนี้แล้วครับ อันนี้ก็เลยโชว์ตัวเลข เลขที่ศาล285เลขที่เบอร์สส414แล้วก็ พอให้เลือก46
อืม
ครับอ่ะโชว์ทุกคนนะมืดหนึ่ง
เดี๋ยวโชว์พี่คุมทรัพย์ก่อน
ชัดนี่
ชัดไหมพี่
แคปนะจอแคปนะครับ เดี๋ยวหาว่าถ่ายไม่เห็นเลขอีกแคปนะครับชัดมาก อ่ะโอเค
ច្បាស់ជាងតា
ช่องมณี
285คือ
เลขที่ศาล
ศาลตายายเนาะ
ครับ แล้วก็เบอร์สสหรือสจ
ค่ะ
บุญรวยบุญตนบ
414
บุญรวยบุญตนบ
64
ครับ พูดไปพูดมาก็ลืมหมดทุก
285 414ตรงกับเลขมณีฝันถึงหลวง เนาะ
อันนี้ก็
ถูกกับ
ให้เป็นแนวทางเลย
เป็นแนวทางครับ
เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมครับ
ครับแนวทาง
เป็น
เป็นแนวทางนะครับ
เดี๋ยวก็
บังเอิญมาก
เนาะมันก็ คนเราก็มี ดีมีไม่ดีมีชอบมีไม่ชอบอันนั้นก็อยู่ที่เราพิจารณา
จ้ะ
ถ้าเราชอบตัวเลขหรือคนที่เขาชอบเสี่ยงโชคอันนี้ก็จัดไป อ๋อแต่ถ้า
ค่ะแล้วเลขเชือกพิทัศน์ก็เข้าเหมือนกันนะ
ครับเลขเชือกนั้น
32 ปี
32 ปีก็เข้า
ค่ะ
แล้วก็ได้เขียนอยู่032ก็เขียนอยู่
ค่ะ
อืม
ครับ
เลขเชือกเดี๋ยวเรารอวัน ในมาตามอีกให้พิมพ์คำว่ารอเลขเชือกอีกครั้งหนึ่งครับจะมีปล่อยอยู่ครับเลขเชือกอีกครั้งหนึ่งครับ อาจจะเป็นกลางเดือนหรืออาจจะเป็นโค้งสุดท้ายนะพี่ทัศน์
ครับ
เลขเชือกเดี๋ยวค่อยติดตามกันว่าเราจะทำแบบไหน
ครับ คือบางทีเนาะ
ครับ
บางทีตัวเลขก็มันก็สับสนหลายอย่าง แต่ที่ผมเขียนอย่างนั้นคือหลวงปู่ให้เขียนอย่างนั้น ครับไม่ใช่ว่าผมอยากเขียนแต่ตัวเลข9นั้นทำไมคุณไม่เขียน79 76ก็เขียนไปอันนั้นผมเขียนไม่ได้
ครับ
ครับที่ผมเขียนเหมือน15เนาะ715ผมจะทับ เลข1กับเลข5ก็คืออายุ51แต่ทำไมผมไม่เขียน51ทำไมผมจึงเขียน15อันนั้นคืออยู่ที่โอเซเจเดอร์คนเจ้าโอเซเจเดอร์คนเจ้าท่านจะบอกแบบนี้
อืม หลวงปู่บอกเนาะ
ครับ
ครับ
ก็เขียนตามอะเนาะ
ครับแล้วก็เลข9นั้นทำไมผมต้องเขียนอย่างนั้น9ถ้าเราบวกเนาะอันนี้ออกแล้วออกแล้วเด้อ FC อย่าเพิ่งเข้าใจเดี๋ยวครับไอ้นี่เก่งเฮ้ยจะยุ่งมันเย่ ครับ9บวก8บวก6เท่ากับ23ออกแล้วมันตีง่ายแต่ผมบอกพี่ อยู่กรุงเทพคนหนึ่งแต่พอดีน้องเล็ก คือไม่ชอบเราก็ซื้อไม่ได้หรอก ครับพอออกแล้วมาก็สว่างเลยเหมือนเราเปิดไฟเมื่อกี้แหละ
อืม
ตอนแรกก็มืดมืดพอไฟมาก็สว่างนั่นแหละโชคลาภเราเหมือนกัน ครับ จบข่าว
มืด ครับมืดไปก็สว่างมา
คือวันที่17แล้วก็ คือผม จะส่งไปให้พี่ แต่ไม่ส่งดีกว่าเดี๋ยวพี่เดือดร้อนเดี๋ยวมาวันหวยออกแล้วพรุ่งนี้ก็มาอีกเดี๋ยวพี่ไม่มีค่าน้ำมันปู่ยังไม่ให้ ก็เลยเอาส่งให้วันนี้ดีกว่า
พอดีเลยมาตามวันนี้นะครับ
ครับแล้วก็เมื่อวานก็น้องภูมิมากระท่อมก็ จัดฉากให้อีกชุดหนึ่ง
เลขน้องภูมิเดี๋ยวจะตามให้งวดนี้นะครับ
ครับ
ที่นี่ก็จะมีเลขน้องภูมิ
FC ที่ไม่เคยเดินตามหลวงปู่ เลข4จะเป็น1กับ7เลข4จะเป็น1กับ7เลข3ถ้าเอามาประกบกันเป็น8แต่มีค่าคือค่าไม่เหมือนกัน บางที FC อาจจะบอกว่า ผมไม่เชื่อว่า8กับ3ตัวเดียวกัน ถ้าเอามาประกบกันก็คือ8กับ3ก็คือ8ถ้าตัดตรงกลางก็เป็น3แต่ค่ามัน8ก็คือ8 3ก็คือ3ครับคือการที่คนเสี่ยงโชคเนาะเขาจะเข้าใจ ถ้า6ปุ๊บ
ค่ะ FC นะคะก็แนวทางของพี่ทัศน์นะคะวันนี้ก็เย็นแล้วนะคะมืดแล้วนะคะ FC คะ
ต้องสอนให้ แต่อันนี้ผมไม่ให้ไม่ซ้อนนะ
แอดมินมาตามนะคะก็ไปหลายที่นะคะก็
ให้ที่สอนแบบง่าย 4 1 4 1 2 ไป
สุดท้ายก็มาที่บ้านรุนนะคะมาตามแนวทางของพี่ทัศน์นะท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ
ก็
FC ค่ะ
ไม่ซ้อน
ก็
ครับ
งวดที่ผ่านมาพี่ทัศน์ก็ให้เข้านะคะท่านผู้ชมนะคะก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
ครับเพราะหลวงปู่ให้ อันนี้เป็นคุณพ่อ ที่เคยเดินตามหลวงปู่แต่ก็ในท่าน
กับ ความฝันของพี่ทัศน์ท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะที่อยู่กับหลวงปู่สวง
มาให้ จะบอก
นะคะค่ะในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ